นี่นายโกหกฉันมาตลอดเลยเหรอ
คารวะ
คารวะนายท่าน
ในนามของกลุ่มพระเจ้าเสือ ผมขออัดฉีดให้ทิปโซกรุ๊ปหนึ่งหมื่นล้าน
ผมตัวแทนหมาป่าใหญ่ ขออัดฉีดหมื่นล้าน
เงินของผมทั้งหมดจะเป็นของท่าน เพียงแค่บอกว่าท่านต้องการเท่าไหร่
ผมขอแนะนำตัวเอง ผมชื่อกฎชกร เป็นผู้คุมเรือนจำจังหวัดนราธิวาส พวกเขาเป็นนักโทษในเรือนจำผม วันนี้พวกเขาประพฤติดี ผมก็เลยให้พวกเขาออกมาเดินเล่น คุณมิวครับ ผมมีอะไรจะให้คุณดู
คนที่ใหญ่ที่สุดของเก็นจิ้นเทียนกงเนี่ย คือนายเหรอ นี่นายโกหกฉันมาตลอดเลยเหรอ ปรมาจารย์ เป็นไปได้ยังไง
คิดว่าตัวเองเป็นเทพหญิงแห่งสงครามงั้นเหรอ เก่งมากใช่ไหม ถ้าผมคิดจะลงมือแล้วก็โลกทั้งใบจะต้องก้มหัวให้ผม
คลิกลิงก์ด้านล่างรับชมเต็มเรื่อง